การทำเกษตรอินทรีย์ของกลุ่มนี้นั้นได้เริ่มต้นมาแต่ปี ห้าห้า ซึ่งทำเกษตรอินทรีย์มาเรื่อย ต่อมาก็ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากกรมพัฒนาที่ดิน ให้ทำเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมหรือ พี จี เอส ก็เป็นเกษตรอินทรีย์ที่เกษตรกรมีส่วนร่วมในการกำหนด ไม่ว่าจะเป็นการตรวจแปลง การทำกิจกรรมต่างๆ จะมีส่วนร่วมทุกกระบวนการ ขั้นตอนในการทำเกษตรอินทรีย์แบบ พี จี เอส อันดับแรกเราก็รวบรวมสมาชิกที่สนใจในการทำอินทรีย์ ปีแรกเนี่ยเราก็มีการออกตรวจแปลง เราตั้งคณะกรรมการหรือตั้งผู้ตรวจแปลงเนี่ยออกไปตรวจแปลงแต่ละแปลงของสมาชิก ตรวจแปลงเสร็จเราก็เอามาสรุปแปลงไหนควรจะปรับปรุงแก้ไขยังไง
สถานีพัฒนาที่ดินเลยได้เข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนกลุ่มเกษตรกร หนึ่ง อบรมให้ความรู้เรื่องการผลิตเกษตรอินทรีย์ด้วยระบบรับรองแบบมีส่วนร่วม สอง นำข้อมูลลงในระบบเกษตรอินทรีย์ของกรมพัฒนาที่ดินเพื่อขึ้นทะเบียนรับรอง สาม สนับสนุนปัจจัยการผลิตปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ และเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร รวมถึงถังหมักและกากน้ำตาล สี่ หลังจากผ่านขั้นตอนการรับรองแล้ว เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้รับงบประมาณในการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ ห้า จัดทำจุดให้บริการน้ำหมักแก่สมาชิกกลุ่ม และเกษตรกรทั่วไป หก สาธิตการผลิตและการใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง เพื่อทดแทนปุ๋ยเคมี เกษตรอินทรีย์ พี จี เอส ลักษณะการดำเนินงานก็จะเป็นการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรในการผลิตสินค้าเกษตร โดยงดใช้สารเคมีในขั้นตอนการผลิตอย่างเต็มรูปแบบทุกขั้นตอน และมีการตรวจรับรองด้วยคณะกรรมการของกลุ่มอย่างเคร่งครัด ส่งผลการตรวจให้มูลนิธิเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส และก็ให้เครื่องหมายรับรองมาตรฐานก่อนที่จะนำไปจำหน่ายในตลาด
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดเลย แล้วก็สำนักงานพัฒนาที่ดินเขตแปด ที่ให้การสนับสนุนที่ให้การส่งเสริมในกลุ่มของเรา และได้มาจัดตั้งกลุ่มของเราเป็นกลุ่ม พี จี เอส ซึ่งได้มาสร้างสำนักงานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม พี จี เอส ให้เราสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ทางสมาชิกของเราก็อยากจะขอบคุณนะครับ แล้วก็เราจะได้นำความรู้และใช้ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดกับทางสมาชิกหรือทางเกษตรกร หลังจากที่เราดำเนินการทำอินทรีย์ไปร้อยก็หวังว่าทางสำนักงานพัฒนาที่ดินเลย หรือสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตแปดจะให้การสนับสนุนในเรื่องงบประมาณต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ